เอาละครับ ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่กานะครับ คือวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมอยากจะมาพูดมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมมองว่ามันแย่ แล้วก็มันส่งผลกระทบกับคน บางส่วนหรือว่าเยาวชนบางส่วนนะครับ คือผมไม่เข้าใจนะครับ สังคมสมัยนี้หรือว่าบุคคลบางคนนะ หรือส่วนใหญ่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พอมีปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องเยาวชน คนหนึ่ง ที่ไปก่อเหตุเรื่อง ใช้อาวุธปืนยิงคนในห้างนะครับพารากอน ผมไม่เข้าใจว่าทำไมว่า โจทย์หลักหรือว่าคำพูดหลักของคนส่วนใหญ่จะพูดว่า ไอเด็กคนนี้มันติดเกม คือผมพูดของ มุม ผมมาขอพูดในมุมของคนติดเกมนะ ผมคนหนึ่งแหละ ตอนนี้ผมอายุสามสิบสามติดเกม ผมมาติดเกมติดมาก ผมเล่นเกมมาตั้งแต่เล็กจนโตฮะ ติดถึงขั้นว่าผมตั้งแต่ผมทำงาน ผมทำงานตั้งแต่อายุสิบสองอะตอนแต่ว่าผมมาทำงานแบบเป็นงานหลักอะตอนอายุยี่สิบเชื่อไหมผมติดติดงอมอะชนิดว่าตอนอายุยี่สิบถึงปัจจุบันเนี่ย เมื่อก่อนไม่มีมือถือไม่ได้เล่นเกมผ่านมือถือ ผมนี่แทบจะนอนเฝ้าร้านเกมอะแต่ผมก็ทำงานทำทุกวัน อย่ามาอ้างว่าพอมีปัญหาไอเด็กที่แบบไปสร้างปัญหามันติดเกม ไปสร้างปัญหาเพราะมันติดเกม มันไม่เกี่ยว ถ้ามันติดเกมอะมันไม่อยากไปไหนหรอก แม่งมันอยากนอนอยู่บ้าน มันอยากเล่นเกม ผมเหมือนกันทำงานเสร็จพอว่างปุ๊บผมก็เล่นเกมโหไม่อยากทำเหี้ยอะไรหรอก อยากทำงาน เอ้ยขอโทษ อยากเล่นเกม ว่างปุ๊บนี่อยากเล่นเกม คือถ้าเด็กเล่นเกมอ่ะมันไม่ออกไปทำ อะไรตลับไอ้ระยำตำบอลแบบนี้หรอก มันติดเกมมันอยากอยู่บ้าน คนติดเกมอ่ะมันต้องอยากอยู่บ้านอยากนอนเล่นเกม มันไม่เอาเวลามีค่าของมันอ่ะ เอาไปเสียเวลากับไอ้การสร้างสถานการณ์หรือว่าสร้างเหตุการณ์แบบนี้หรอก อย่าไปอ้างว่าแบบเฮ้ยเด็กติดเกมมาทำเรื่องแย่ๆ พวกคุณมันไม่ได้มองความจริง แม่งเอาตรรกะแย่ๆของคุณน่ะ ความคิดอคติของคุณน่ะมาพูด อย่าไปโทษเด็กติดเกม ผมเนี่ยทำงานอายุสามสิบสามว่างเล่นเกมอย่างเดียวเลย มีรถมีบ้าน มีเงิน มีครอบครัวมีลูก ผมก็ยังเล่นเกมเนี่ยปัจจุบันเนี่ย งานผมทำมาสิบสามปีแล้วเนี่ย เออ ผมก็ยังทำงานอยู่ ผมไม่อยากไปไหนเลยแม่งว่างอยากเล่นเกมอย่างเดียวแหละ อยู่ครอบครัวเล่นเกมไม่อยากออกไปไหนหรอก ไม่อยากออกไปเจอสังคมแย่ๆแบบนี้หรอกไอ้เหี้ยมึงอย่าโทษ มึงอย่าโทษ ว่าเล่นเกมมันแย่ มึงอย่าไปโทษคนเล่นเกม คนมันแย่ก็คือคนมันแย่ คนมันไม่ดีคือคนไม่มันไม่ดี มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเล่นเกมหรือไม่เล่นเกมหรอก อย่าเอาตรรกะแย่ๆความคิดส่วนตัวมา เหมารวมกับคนที่เขาเล่นเกม ขอร้องเถอะสังคม เด็กเล่นเกมมันเยอะ เห็นใจเขาด้วย